เอาเลย
สวัสดีครับ
ลงครับ
ไป ไปไป
<laughs>
มา
วันนี้พาเจมาเที่ยวหน่อยครับพี่น้อง อยู่กับผมมงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับโอ้ วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูหนังครับผม
น้องรองเท้าก่อน
ไปลง ครับสวัสดีครับ อืม เจสวัสดีครับก่อน นี่
นะ
ไป ไหนกุญแจรถล่ะ เอาไปแล้วบ่
กินน้ำ
โอ้ เจอรถคนดังด้วย
อย่าเพิ่งกินมันเลอะ
<laughs> บางดาบอินดี้ครับผม
เดี๋ยวไปเอาแม่ให้ก่อน
เลี้ยงเอาไหม
วันนี้ก็ อ่า มัวแต่วุ่นครับผมไม่ได้ไปหารถดำเลย วันนี้มีเมื่อเช้ามีออกงานเครื่องเสียงด้วยครับ เมื่อเช้ามีออกงานเครื่องเสียงแล้วก็ มีงานเวทีต่อครับผม จนถึงเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ครับเลย เลยเดินทางมานี่ต่อนะ
เอากุญแจไปเลยเหรอ
นอเต้
มาเอากุญแจมานี่
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่งานเอ้ยบ้านอะไรนะ วัดบ้านสนวนใน นี่ ได้ข่าวว่าเป็นงานแก้บนครับพี่น้อง ปกติแล้ววัดนี้ก็ถ้าไม่มีติดช่วงโควิดเมื่อกี้นี่หนังเกือบทุกวันนะครับ อู้จอใหญ่มากครับพี่น้อง นี่ ถ้าไม่ติดโควิดนี่วัดนี้ มีหนังแทบทุกวันนะพี่น้องนะ ส่วนมากเขาจะบนไว้ครับ แล้วก็ เขาก็มาแก้บนครับผม โดยการเอาหนังมานะครับ หนังก็แล้วแต่คนที่โอ้แล้วแต่คนจะบนนะครับ แล้วแต่คนที่บนนะครับว่า ต้องการหนังหน่วยไหนนะ ถ้า บนไว้ก็ อยากจะเป็นครูเป็นตำรวจเป็นอะไรก็มาบนวัดนี้ครับพี่น้อง ประสบความสำเร็จหลายคนมากครับ ถ้าไม่ติดโควิดดูหนังทุกวันครับ วัดนี้ อ๋อโอ้ สวัสดีครับ โอ้
เจอเลยเนาะ
บางลำอินดี้ครับพี่น้อง นี่
อย่าถ่ายผม
มงคลซาวลำซิ่งนะไปเจอบางดำอินนี่อยู่นี่ครับ
ว่าจะคอยดูคืนนี้อยู่คนละอยู่คนละฝั่งเด้อ
เอานี่จะไปไหนเลย
นะฮะอะไรกินก่อน
เอาไม่ใช่เขาออกซองโจนี่วันนี้ ใช่ไหม
สองจอที่นู้น
แล้ว พี่ดำจะอยู่ไหน อยู่นี่หรืออยู่นู่น
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ได้ไปโน่น
อ๋อ
เหนื่อยครับเหนื่อยไปไม่ไหว
เนาะโอ้นี่ก็
สวัสดีสวัสดีครับ
ไหนที่ขบวนบงน้ำตรงไหนตรงนี้บ่
นี่ครับ เอาไปบนไป
นี่เลยนะ
อยากได้เมียกี่คนบอก
เอ๊ะ อีตะกะปัตตะเวลกี่ นี่ครับพี่น้องที่อ่า คนขับมาบนครับตรงนี้แหละ
ห้องน้ำก่อน
นี่ไงอะไรหลวงปู่พรหม โอ้สวัสดีครับผม อ่ะ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมครับผม เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าโอ้วันนี้มงคลซาวไปไหนเนาะไม่เห็นถ่ายรถดำเลยอันนี้ครับ ติดธุระเลยพาพี่น้องมาดูหนังก่อนนะครับวันนี้ อ่า พอดี เจ๊เจ๊เขาอยากดูหนังครับผม <laughs> เจ๊บอกว่าอยากออกจากบ้าน อยากเฮ้ยไม่ใช่อยากออกจากบ้าน เอออยากอยากไปดูอะไรนะ อ่าบรรยากาศนอกบ้านบ้างครับเย้ อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์บิ๊กนันทวันครับผม ดี ห้าห้าเก้าสุรินทร์นะพี่น้องนะ นี่เป็นหน่วยสิบล้อ โอ้นี่ครับ ก็ ดี ห้าห้าเก้านี่ตู้เบสก็จะมี สี่สองแปดสี่สามสี่สองสี่สิบหกตู้เบสข้างละสิบหกใบครับผมแล้วก็กลางอเมเจอร์นะอเมเจอร์ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าเจ็ดใบครับแล้วก็เป็น super high ข้างบนอีกหนึ่งใบครับเป็นแปดใบนะ นี่ครับต่อข้างนะพี่น้องนะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดีเจขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้
ประจำการอยู่ที่ช้างนะครับผม แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะที่รู้แน่ๆแล้วนะวันที่ยี่สิบห้านะ
อ๋อสวัสดีพี่ดีเจสวัสดีครับ
อ๋อสเดยหนู โอ้ช่องดังครับผม
<laughs> โอ้จานสวัสดีครับ
รถเกี่ยว
จานครับ โอ้รุนเลยเนาะมือตาตาจ้ะ จุงกะจุงกะบัด
นี่นะครับผม
จุงกะกรุบกรุบเคนีย
แต่รถดัมซิ่ง
นี่
เย้
<laughs> ตานกกระม่อมเฮ้ย นากระหม่อมการอยู่พเยอมาทลานุ
เบิ่งทางเกาหลีชัดเจนมีช่องทีคือ
โอ้ นี่ครับช่องดังครับพี่น้อง
โอ้สวัสดีครับผม
รีทางเราชาแนล
เออนะฮะอ้าววันนี้ทำไมปลีกตัวมาจากรถเกี่ยวได้เนี่ย
โอ้วันนี้ปลีกตัวไปอยู่กับส่องแสงทั้งวันครับวันนี้
อ๋อวันนี้มีเวทีป่ะ
อืม นั่นแหละ
โอ้แน่นอนจริง
ออกงานแห่ครับเมื่อเช้า
อ๋ออาจารย์เอารถเฮไปเฮป่ะเมื่อเช้า
ครับผม
ซีพวยเลย
สีพอยเลย
เมียนกระหม่อมอ่ะ
เอาสาวไปลงรู้กระหม่อมเจริญนะเดนเซอร์ทมทมละ
เมียนบ่ เออน่าเสียดายแต่ลือแต่ทมทมมันเต
อืม อ้อยต้มเต้า
มามีเลิงเลย
แน่
เคลียนแต่ลือแต่ทมทม
แต่ยังเจ๊ไง นี่
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศต่อครับผม
นี่ครับ โอ้ จะนับนะมานายเอ้ย จะน้อยไม่ได้ไปนู่นบ่
ไม่ได้ไปเลยชุมพลบุรีครับผม
อ๋อใกล้
นะรถผมนี่วิ่งไม่ถึงแน่นอนครับ
โอ้ผมกว่าจะมาถึงรถยางไม่ค่อยดีครับ
หน่วยสิบสองล้อใช้อยู่ที่บ้านขามอ๋อตำบลไทยไทย
ช่วยกันโน้ยหนูตลับโอ้จบหมอ
ขอประทานอภัยด้วย
โอ้
หน่วยสิบสองล้อฉายอยู่ที่บ้านขามตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมโอ้ขอบคุณพี่สุนัยสุภาพด้วยนะครับผม
โอ้ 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 จะนับนะมันนายเว้ย
ชมดูที่อำเภอนาคูกาฬสินธุ์ครับผม
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ นันทวันไม่เหมือนใครตู้ผีเสื้อดังนุ่มลึกลอยไกลสามถึงสี่
มากี่พี่น้อง ดูให้บัตรดูถูกควร
กิโล
ควร
โอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์
อืม
นี่
นี่ครับ
เจ๋วเลยครับผม
โอ้จะภาพเป็นยัง
ประดิษฐ์เจริญ
เออเคยจะภาพสิ้นดังทุ่มหมด
ประดิษฐ์เจริญยนต์โอ้ไม่ใช่นะ <laughs>
เคยจะรูดโมทีเคย
ถ้าแต่ประดิษฐ์เจริญยนต์ไอเรามันสายรถมันก็ไปทางรถเลยเนาะ
การอย่างนั้นมีแจ้งเลย
ประดิษฐ์เจริญ เทอร์โบห้าพันห้าอ๋อหรือว่า ที ห้าพันห้านะพี่น้องนะ
น่าเบี้ยอะไรหมอพ่อย
ใช้อยู่หนึ่งสองสามแท่นครับผมแล้วก็
แต่รูดเราให้น้องนะ
ที สี่พัน หนึ่งสองสาม
มีงานไอ้
แล้วก็มัตเตอร์ดีไซน์ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงซ้อม
ปลาจะพอไหม
sound check แน่นอนนะครับ อย่าลืมไปติดตามทางช่อง
โอ้โห
Channel สองด้วยแล้วกันนะครับ
อ่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับผม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ วันนี้ดัมซิ่งพามาดูรถหนังครับยี่พามาดูรถหนังพามาดูหนัง
ดำซิ่งไหมคุณดินดำซิ่ง
อืมดัมซิ่งไม่ได้คนดินครับวันนี้ ดัมซิ่งพามาดูพาพี่น้องมาดูหนังก่อน
การเจริญดำซิ่งเป็นไง
บัต
การเจริญ
มาเดินทายตะกี้บัตเมียนรถคุณเองติ
เดี๋ยวถ่ายยี่ก็จะ ก็จะ ติดตามตลอดแต่มือตลอดแต่
บอ นี่โอ้ขอบคุณครับ
นี่
นี่เอาไหมยกกลับบ้านสักอันหนึ่งไป
มือรถ ดูรถดำ
หาเปาะชื่อให้ไป
จอกบานรถดำในเมียวะ
โอ้จัดเลยบัต
มือสเน่ เอาสลางรถยาตัวกัน
ឆ្នាំ ឆ្នាំនេះរត់ថ្លៃដែរឆ្នាំនេះឆ្នាំនេះរត់ដាំថ្លៃឆ្នាំនេះ
โอ้นู่นนู่นอ่ะเอาลงอ่ะ
เหล็กแพงเหล็กแพง น้ำมันก็แพง
นู่นไปลากตู้ลำโพงมาไปนู่นไปลากมา
น้ำมันนี่ <laughs> ไปลากไป
ไป ไป
อืม
ไปเลยนู่นไปขอลุงหวานลากมาเลยนู่นไป
น้ำ น้ำมันนี่เป็นตัวแปรสำคัญนะพี่น้องน้ำมันแพงอย่างเดียวครับทุกอย่างขึ้นตามหมดเลย
ไม่เอาเด้อไปเล่นกับหมานะหมากัดเด้อ
โอ้มือตาดีเจยังชะมุนเลย มาดีมันปูนแต่เด้งนี่ <laughs> สงสัยไม่ได้นอนครับมาจากกาญจนบุรี โอ้เมื่อวานครับผม นี่แหละครับพี่น้องซูเปอร์บิ๊กนันทวัน ภาพยนตร์ครับผม นี่ ระดับโลกนะพี่น้องนะเนี่ย นี่ครับ แจกความเต้นโนยูยูโมมันน้อง โอ้ นี่พี่น้องกว่าจะ ได้ แสงสีเสียงให้พี่น้องได้รับชมนี่โอ้ไม่ธรรมดานะเด็กหน่วย นี่ครับแต่ละคนนี่ บุกเต็มที่นะพี่น้องนะ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านครับผม อันนี้ประมาณเม็ดหรอ
มันโครงมันก็ยี่สิบสี่ครับ
โครงยี่สิบสี่
ก็ยี่สิบสามนิดๆก็ตีเป็นยี่สิบสี่นี่แหละ
อ๋อ ขึ้นจอเต็มบ่ ขึ้นจอเต็มบ่เนี่ย
รอดูลมพูดยังไม่ถูก
อ๋อรอดูลม อ๋อถ้าถ้าลมลมแรงก็จะลดจอเนาะ
ถ้าลมแรงก็แปะจอกลางๆถ้าลมไม่แรงก็ขึ้นจอใหญ่
อ๋อก็ ก็คือตัวเปรนี่ลมอย่างเดียวเลยนะครับ
ลมครับ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงนะพี่น้องนะ อ่ะ อย่าลืมครับผมมงคลซาวด์ดัมซิ่งไทยแลนด์เย้พามาดูหนังครับพี่น้องวันนี้ ขอลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวว่า มงคลไปไหนเนาะวันนี้ไม่เห็นลงคลิปให้ชมเลยนี่ครับ <laughs> เมื่อเช้าติดงานแห่นะพี่น้องเลย อ่าแล้วก็งานดนตรีทั้งวันครับเพิ่งเสร็จครับเลยเตลิดมานี่ก่อน อ่ะเจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับสวัสดีครับ